โอ้ ยิ้มเยอะเขาเอิ้นบ่แม่นยิ้มงาม สบายดีทุกคน อ่ะยิ้มงาม <laughs> มาพบกับน้องน้ำนิน เอานี่ถือเอาถือเอาบ่วงลุงนี่ มานั่งเบิ่งมื้อนี้มานั่งเบิ่งพ่ออีหลาเฮ็ดประตูจอดเหล็กอยู่นอก มันร้อนนี่ก็เริ่มร้อนแล้วเพราะว่าเริ่มสวยเก้าโมงแล้ว ชะเอ <laughs> ตายิ้มงามมานะโอ้ย <laughs> แขวเพียงคือแขวหนูนี่เอานี่บ่วงลูก อู้อีดามานั่งอยู่ซาเล้งไม่ใหญ่ ยืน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 ขึ้น ยืนขึ้น ขี้นั่งอยู่นี่อ่ะอ่ะ อ่ะเห็ดแบบใดเด้ ลูกดู ใส่ใส่ ยิ้มงาม โอ้ หนึ่งมือของน้ำเน้นได้เลยนะ เอา ค่อยๆ อย่าดึกลงได้เปื้อนได้อย่าดึกลง โอ้โอ้หันเด้ แหน่เดี๋ยวสิได้ลิ้นบัดนี้ เบิ่งพออีหละจอดเล็กนะเฮ็ดประตูนะ เฮ็ดประตูหน้าบ้านนะ อัดไว้ให้เวลาเด็กน้อยลิ้นแล้วจึงบ่ได้ออกนอกเรือนย้านเขาแล่นออกทาง
แต่ว่ามันสิล่ม
แล้วก็ช่วงนี้
มันไปใช่บ่ซั่นน่ะ
งัวแบ้อยากเข้าเรือนแหน่
มันเหลือเท่านี้บ่เนี่ย
เอาเขาเห็ดมันเป็นยังไง เอาออกแล้วก็จอดใช่ไหมบอก
ใช่อีกมันถูก จอดทำไมจอดต่อแล้วก็แล้ว
เอาบักล่ออันนี้ได้ค่ะ
แล้วมักเรา
โอ้
ต้องเฮ็ดให้คือกันนะ มันจึง
อ้าว
ขึ้นได้
เหี่ยเลยแหละ บิดออกแล้วเหี่ยแล้วมันจ้ะ บ่ลงบ่ลงบ่ลงเกิบบ่ได้ใส่โอโอพร้อม บ่ลงเด้อ เพิ่นบ่อยากอยู่ในนี่อ่ะ เพิ่นอยากลง
มักรอมันได้จ้ะ
มาอยู่ในซาเล้งบ่อยากอยู่ล่ะ
ยังอยู่ ฮะ หมดอันนี้หมด รอเดียวนึงเลย
ไม่อยากไปทาน
ไม่ใหญ่ไปที่สั่งกินกินน้ำตาลที่สั่งเขา
ไม่ยอม
ตัวนี้มันนักกว่าประตูตัวของเฮาอีกนะ
แป้งอะไรก้อนแป้งเช้ามานี่ก้อน เดินล่อมาจะสอดให้
ล้อมันตายแล้วนะ
เอามือ เหลี่ยมนี่ก้อนแล้วก็จับให้มันติดกันไล่ใส่กันแล้วก็จับ เช้ามันนี่เด้
นั่น ที่น้องลูกจะจอย
อ้าว
นี่
ยักกะบ่มีคายอยู่ตรงหินบ่มีคายกะเห็ดไว้ซื่อๆบัดได้ รอมาเลยจอ แต่กี้บ่มีขายได้ โอ้ยซื้อมาแต่สวรรค์ คืนกว่า แต่เขาว่างอันนี้ให้มันได้ที่ระเป็นที่ระเบียบเรียบร้อยแล้วกะ จับลงพื้น พอดีเลยบ่ยาวทางนั้น
หมดแล้ว เนาะ เป็นอะไรอย่างนี้ โคตร
อืม
ไปจอดตรงนี้ โอ้พี่ใช่ไหม เออก็ไม่ ไม่ไปเตะเล็กออกมาเตะ
บ่มีบ่พ่อใหญ่มักล่อ
รอหนึ่งบ่ได้บ่บ่
ก็ เอาอันเอาคู่หนึ่ง
ไปได้ ไปน้ำพ่อใหญ่บ่ งั้น ลินผู้เดียวแล้วบัดนี้ อายเอื้อยบ่อยู่ รถก็อายเฮ็ดฮัก ก็กระบาบ เขาลิ่นจนฮักเลย บ่แล้วให้พ่ออีหลาจอดให้ใหม่เด้อ เราจอดประตูแล้วก่อน จอดแล้วก็ฮักคือเก่า
บ่เทิงของว่า
เสร็จแล้ว
เออต่อไป
มันคาเล็กอัน
เอาใส่จานกระเทิง โอ้ยอันนี้คือ
จะได้แล้ว
เออดีอันดีกว่าบ่ได้ มีแนวรักโย่กระดอมาได้ยอดจอยพยอดมาได้มู่นี่แห้งไรค่ะ
ประตูต่ำสูงสิบ่แม่นตีนมัน
เออเนาะ แห้งไรค่ะเลย ยามัน
จะจะต้องโคดเล็กตัวน่ะลงเล็กตะนางนะ เออเป็นน้ำนินอยู่ หนิงกับบ๊อบบี้กับหยัง ฮ้อนเด้
เอามาลงไหน เอา
แต่กี้มันก็มีประตูหั้นแหละ และมันทางเฮ็ดทางคอนกรีตมันจะสูงกว่า
ว่าเรื่องมันเป็นนั่นคนจากแลนออกค่ะ แม่อุ๊บนั่นก็คนนี่ อ้าวโดยนี่ แม่อุ๊บคนนี่ เออบ่ได้ออกดินทางเธอแล้วลินอย่างนี้อย่าเต้มาออกมาบาดได้อย่างไรทุกอย่างอยู่ในนี้
บ่ลงเด้อบ่ลงเด้อ
อ้าว
หากันทัดแทกกัน มันใช่เล็กกัน
เล็กอีบ่
เอาอ่ะ
มันคือไม่เห็นเล็ก
ป้าไปไส เออเออเออ ฮ้อนแดดเด้ ว่าไปขี่ซาเล้งกับบ๊อบบี้ ไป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  พาไปพามาเฮ็ดหยัง ตำมะม่วงให้พออีหละแล้วล่ะ อืม หวาน เฮ้ย เฮ้ย จอดแล้วนะมากินตำมะม่วงก่อนมันสิคาเครื่อง ตำมะม่วงแล้วแล้ว มันสิคาเครื่องแล้ว มันจอดแกะเล็ก เราอยากกินตำมะม่วง ตำมะฮุ่งก็บ่อยาก
อยู่ในบ่อนน้ำอัน
ฮ้อนอะไรไหม
อยู่ในบ่อนสาดอยู่ค่ะมีน้ำเป๊ปซี่
น้ำตาลปี๊บ
ตาชีโมโม่ อ๋อชีโบโบอ่ะ
ยังสมอยู่อะ ทางน้ำตาลหันลายพอสมควรอะ
เออเป็นน้ำจิ้มแบบสีกิน
หลายเลยนะ ใช่น้ำตาลปี๊บพร้อม น้ำตาลเป็นก้อนนะ หัวหัวหมองต้น
บุนัวประแดกนะ
เอาปุ่มออก จีจ้ะอ้าน้ำนินอาบน้ำแล้วเด้อทุกคนเด้อห่อนเด้อนี่ อ้าวน้ำลายนี่ แอะแอะละบังเหียง จะได้บอกให้ตำประตู <laughs> มันห่อนเด้อทุกคนเด้อมามาให้แม่นะ เอามา จีจ้า น้ำนินอาบน้ำแล้วเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ห่อนเด้อนี่ อากาศห่อนแฮง อือห่อนแฮง ห่อนแฮงจะอีหลาอยากอาบน้ำ อากาศก็ห่อนแฮงคนแบบ มันแดด หนหวยแล้วน้ำนินก็อากาศร้อนแล้วก็ อาบน้ำมาแล้วก็เออเริ่มเริ่มดิ้นแน่นนี่แล้วมันเย็นเดี๋ยวจะในร้อนอีกอะ เริ่มอีกแล้ว รับแล้วทุกคน คันอยากนอนน่ะบ่ได้ยากเมื่อยดินแล้วก็นอน น้ำนินนอนแล้วเราลงมาเฮ็ดกินต่อ เฮ็ดกินให้พ่ออีหล่าเซาจอดประตูเลยแดด ทอดกระดูกหมู แล้วก็ อีแม่สิตำข้าวปุ้น ยายน้ำนินสิตำข้าวปุ้น นี่ได้เลยทุกคนทอดกระดูกหมู
กระลบ
ตำข้าวปุ้น
ลมเย็น
อยู่นี่ใครนี่ใครกว่า
เอออยู่นี่ใครย้อนมันมีหมใหม่แหละ
เปิดพัดลมน้ำแล้วก็สีอันนั้นเติม
อืมมันก็โง่ได้
งูได้เป็นบางเทื่อแล้วก็ดังแตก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 
อยากเพลง พัดลมไฟสองห้า
กินข้าวนำกันเด้อกินข้าวก่อน ไปใส่
เมื่อแหละ
เอา
มาส่งบัตรเชิญอยู่สิ
อ่ะบนต่ำอะไรบ่
ฮะ
ทำตอนทำให้เจ้าสวยแล้วบ่
ปลาแมทน้ำนินมา สำไทยกินตามผู้เดียว
กลับอีก
เอาก็
ตามอีกแล้วมันกินกับ
เอา
มาจ้า
กินข้าว
เอามาเห็นเราแล้วทันที
ประประมาณเช้าสามที่บางทีแล้วดอก
สบายดีสะพายบานสวยจ้า
เนี่ย เอามาเห็นแล้วมาแล้ว
บ่แล้วอยู่ชวนผมอยู่
จอดสี่เจซื่อ
เพิ่นเหงา
เซแหละ เข้าไปเอาน้ำเซกลางน้ำเซ
ผัวก็บ่กินน้ำผัวก็มาแล้วก็มือ
ไปอาบน้ำสิ
เอาแหละฮุบมานี่แหละ ๆฮ้อน
เย็นได้เข้าไปก็เล็กหน่อยยังนำบักใส่
โอ้
ฮ้อนนะไปเอาน้ำเซ่
เนี่ย
มันเปียก
ไม่ว่าฮ้อนเนี่ยแล้วเอาอันนั้นไปเอา
ใครได้ไป
น้ำ
ป่าอยู่หนองพวก
น้ำน้องก็มีเข้าไปเนาะ
ครับผม
น้ำน้องอยู่สวนยังไปตอาบกับน้ำเซอีก
เอานะ มาเด้อมาเด้อกินตามมา
น้ำมันใสใดนำเซ
ไปก็จะเข
ยกซองอีก
ใส่ค่ะ เย็นพอเข้าไปเราไปหาของเราค่ะเด็กน้อย
ปลาแม็กอีลามาเมื่อโมงกิน
ได้หลายบ่
แต่มันเกิดกับ
เด้ผัวก็บ่ได้กินถ้าได้เมื่อยไปเด้ปบ
อุ้ยแล้วบ่
จังได้ค่ะกระเส
เมื่อยก็
น้ำมันน้ำน้ำมันร้อง
อาลันบ่ได้คือข้าวแลดได้มันบ่ได้มักกินตำส้มตำเสวได้
เจ็บท้อง ท้องมันเป็นสิดี กินทางปากเอาทางก้นอ่ะนะ
กระเพาะกัน คนก็ไปหาใหม่บ้างหลายแต่ก็ไปรีบุญ
น้ำนินตื่นแหละเด้อทุกคนเด้อเอา อย่าอย่าเฮ็ดใส่หมา หยอกหมา
ตัวซื้อคือบ่เป็นนัว
อยู่งานด้วย อยู่งาน ยิ้มยื้ออะไรเนาะ ยิ้มเนื้ออะไรเนาะ ตื่นแล้วก็ลิ้นต่อแล้วบัดนี้ย่างอีกแล้วบัดนี้ นอนแมลงอีกแล้วเป็นสาวย่าง
No no no
โอ้โอ้อายบ้างอืม
อ่ะ
บอกมุงเราบ่ได้อีกเด้
ที่สามงาน
อืมบ่ได้บ่ได้โอ้โอ้ลูกบ่ได้ ออกไปสวนพี่กาออกไปหดเบียยาง กะเก็บผักมากินกับก้อยปลาแมลงเลย ได้ นี่ <laughs> ไปคือเก่า คันติดจากรถอะไรมันไปนะ บรรยากาศยามแลงอยู่ก่อนสวน ผักขี้สมดังขมมันเอาขึ้นในแคมน้องเขียวๆอ่อนๆ
นั่นนะ
ไม่อย่างไปเบิ่ง หญ้าบ่ หญ้า อยู่ในกล่องตู้พอเฒ่าพอติบ่ผัก แม่ต้ายังไม่ได้เข้าเลยนี่เห็นรถเพิ่น แกงหน่อไม้ผู้เดียวเพิ่น เป็นอะไร เอ้า ไปยางน้ำปลาผู้หดไปหดเบียยางน้ำเรา นั่นเมื่อละบ่ ไปได้ไหมลูก ไปหดได้ไหม
อยากอาบบ่น้ำนิ่ม
เบิ่งจะได้คะแนนนำ อืม ไหวปะ อาบน้ำน้ำนะอย่าดึงเสื้อนะเอาปะขึ้น
ดึงเสื้ออยากอาบ
เบิ่งมองแมวขึ้นให้ ไม่สิดึงเสื้อมันก็บดงามละ ลูกสิไปซ้ายนะ อุ้ยโอโอเด้อมาเด้อมาเบิ่งปลาพี่เด้อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักนำกัน มาฮดนี่แล้วก่อนนี่ มาเก็บผักอยู่สวนพระเฒ่า ได้เบื้องนะนำ มันอยู่สูงโพดผักติ้วนี่ <laughs> เพื่อจะได้กินบ่ง่ายแล้ว ตะกี้ว่ามีผักติ้วบ่ได้อึดมันอึดแล้วบัดนี้
โอ้ เจ็บกับตัวอยู่ใต้เลย
<laughs> เก็บผักติ้ว ทุลักทุเล เบิ่งลูกก็แงนเบิ่งอยู่เอ้ามันอยู่สูงโพดนะลูก เออ เพื่อสิได้กิน บ่ได้อึดว่ะ <laughs> มาบ่ได้อึด
ไปอยู่บ้าน
<laughs> เธอเธอกูบ่ได้อึดอะไร อืม เอาลูกก็เอา อย่าปีนขึ้นน้ำได้
อ้าว ตัวนั้นละล่มทั้งพ่อทั้งลูกนะเอาละ
<laughs> เพิ่งมาสิเหยียบนี่
พอเป็นแต่ในจางที่ยันเขาก็ได้ล่ม โดดก่อนก็ได้อยู่แล้วเนาะ มันถ้าล่มเดี๋ยวก็ได้โดด
เห็ดยังอะนะ
นะ แค่ภาคแหละ อ่า
<laughs>
โอ้
สินอนไปเลย บ้า
สบายเลยดิ
สบาย ได้หมอนใหม่เลยเลย อืมยายน้ำนินเห็ดมานี่เฮาบ่ได้เห็ดเฮาสิไปป้อนข้าวน้ำนินก่อน มาแล้วก็พอดียายเห็ดแหละ เพิ่นเกียมแล้ว
กำลังที่สุกก่อนปลาไอพ่ออยู่ในค่ะได้พอภัย
ฮะ
ไอพ่อใหญ่ก็ไม่อยู่ในทางใน
อยู่ไหนบ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่
ไปป้อนข้าวน้ำนินก่อน
ไปทางใดเราสอง กำลัง
มาเด้อมากินพร้อมกันนี่ มาเด้อทุกคนแล้วแล้วเฮาสิกินข้าว
อยากกินยังไง
หืม <laughs> น้ำนินอาบน้ำแล้วแล้วเด้อน้ำนินสินอนแล้ว นอนบ่ อ้าวบ่นอนบ่ซะ ยังบ่อยากนอนบ่ ลูกยังบ่อยากนอนบ่ ลูกเฮานอนกินเด้ อือ ดื้อแฮงแต่ละมื้อเพิ่นสินอนสิแหละ วิ่งไปวิ่งมาปิดไปวิ่งมาอยากนอนแล้วก็หลับ แม่นบ่ เฮ็ดหยัง หือ อืมเด้อนี่มันนั่งดิหยังในนี่ แน่ เออเออเออ ไปซ้ายนะ บ่ไปได้บ่ไปได้บ่ลงนะโอ้โอ้ มานอนซะลูก